ครับสวัสดีนะครับเพื่อนๆนักลงทุนทุกท่านนะครับพบกับผมเป็นต่อการเทรดนะครับ วันนี้นะครับเรามาดูกันที่ S50 M21 นะครับเป็น TFEX นะครับ เราจะเห็นได้ว่าการ บวกในวันนี้ถือว่าค่อนข้างดีนะครับอย่างที่พูดไว้ตั้งแต่ครั้งแรกนะครับจะมีแนวต้านอยู่ที่ประมาณสัก950นะครับ ตรง 950 เนี่ยก็ยังเลย ยังถือว่า ยังไม่เลยนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยยังอยู่ในกรอบสามเหลี่ยมนะครับ ถ้ามันไม่เบรกเนี่ยกรอบสามเหลี่ยมนะครับเพราะฉะนั้นในวันพรุ่งนี้มี2เคสครับคือ ปรับตัวสูงขึ้นครับแต่ว่า ไม่สามารถทำไฮ มากกว่าชุดก่อนได้นะครับซึ่งก็อาจจะมีแนวต้านอยู่ที่ประมาณสัก955ครับ แล้วก็แนวต้านถัดไปอยู่ที่ประมาณสัก965นะครับ ตรงนี้ต้องเอาหุ้นใหญ่ขึ้นนะครับ แล้วก็อีกเคสหนึ่งก็คือว่า อาจจะปรับตัวยกขึ้นมาตรง955ครับแล้วก็ไหลปิดต่ำลงมาครับแล้วก็ทำโลต่ำกว่าเดิม อันนี้ก็จะเป็นเคสของการ sideway อยู่ในกรอบ สามเหลี่ยมนะครับประมาณนี้ ของตัว S50 นะครับ ส่วน Set Index ก็คงจะคล้ายกันนะครับ โดย Set Index เนี่ยจะมีแนวต้านอยู่ที่1585นะครับ สำหรับวันพรุ่งนี้นะครับ แต่ถ้าผิดแผนเลยก็คือทุบลงมาเลยครับ แล้วยิ่งทะลุตรงนี้นะครับประมาณสัก1555ลงมาเนี่ย Sentiment ลบเนี่ยจะกลับมาทันทีนะครับ การเทรดก็ยังคงต้องระมัดระวังอยู่นะครับ เรามาดูหุ้นที่น่าสนใจนะครับถ้าวันพรุ่งนี้เซ็ตจะขึ้นเนี่ย ผมคิดว่าน่าจะ เอาพวกนี้แหละเพราะว่า ดูแล้วสวยงามนะครับ ก็มี GPSC นะครับยังคงเป็นแนวโน้มขาลงนะครับแต่ถ้าเอาตามจริงเนี่ย ตรงนี้มันถามว่ามันก็ ยังไม่น่าซื้อเท่าไหร่นะครับเพราะว่ามันยังไม่ได้ที่จะฟอร์มตัวเป็นขึ้น มากนะครับเพราะว่ามันก็แค่การ rebound นะครับ แต่ถ้าหากว่าจะเริ่มกลับตัวแล้วมีแนวโน้มที่ดีขึ้นนะครับ ตัว GPSC ต้องราคาต้องเกินประมาณสัก75 บาทขึ้นไปนะครับ แล้วก็วิ่งขึ้นไปเนี่ยก็จะมองเป็นการ ที่เขาจะ uptrend ขึ้นมานะครับ แต่คาดว่ากลุ่มโรงไฟฟ้า Q1 น่าจะ ออกมาดูดีนะครับเพราะว่าไฟฟ้าก็ขายได้ตลอดเนาะ แต่ยังไงก็ตามนะครับ ก็ยังคงมีแนวต้านอยู่ พอสมควรนะครับสำหรับ GPSC นะครับ ก็ดูตรงนี้ก่อนนะครับ เลย 75 ให้ได้นะครับ ต้านถัดไปอยู่ที่ 79 นะครับ ตัวที่ 2 นะครับก็เป็น EA นะครับ ถ้าเขาจะ พยายามนำเซตขึ้นนะครับ EA เนี่ยทำตัวเหมือนหลุดนะครับ หลุดเทรนนะครับ อาจจะไม่ได้หลุด อะไรมากก็ได้ครับ ขึ้นอยู่กับเราตีกรอบนะ ประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่ายังอยู่ ในชุดมันอยู่นะครับ แล้วก็ ตรงนี้เป็นโซนล่างแล้วแหละ risk กับ reward เนี่ยถือว่า สูสีนะครับ แล้วก็น่าลุ้นมากนะครับ ไม่น่าจะลงต่ำกว่านี้นะครับ ตัว EA นะครับจะให้สวยเนี่ยต้องเลย 63 บาทไปให้ได้นะครับ ถ้าเลย 63 บาทเนี่ยก็จะมีแนวต้านอยู่ที่ชุดไฮนะครับ อยู่ที่ 67 นะครับ ก็ถือว่าน่าจะกำไรพอสมควรนะครับ ตรงนี้ถ้าเกิดเก็งกำไรนะครับ ก็มาสัก 7 นะฮะ แต่เวลาหุ้นมันขึ้นเนี่ย มันมักจะเอาหุ้นตัวใหญ่มักจะเอากำไรที่ 20% นะครับ เพราะฉะนั้นก็จะอยู่ที่ ประมาณสัก 77 สำหรับ EA นะครับ ถ้าขึ้นไปถึงเนาะประมาณนี้ครับ แล้วก็มีตัวที่เหลือก็เป็น TOA นะครับ อย่างเงี้ยครับ จะย่อก่อนหรือเปล่าไม่แน่นะครับ แล้วก็มี TVO นะครับ อย่างที่เราบอกไปในคลิปก่อนๆแล้วนะครับ เพื่อนๆไปย้อนดูได้นะครับ ว่ามันเบรกขึ้นมาแล้วเนี่ย ตรงนี้มันไปแล้วครับ ถ้าเราตามตอนนี้ก็ต้องมาเสี่ยงครับว่าจะไปต่อไหม เพราะว่ามันเขียวประมาณ 2-3 วันเนี่ย ตามกฎก็คือต้องมีแดงนะครับ เขียว 3 ต้องแดง 1 นะครับ อาจจะเขียวได้ต่อเนื่องนะครับ แต่ว่าเขียวทีละนิดอย่างเงี้ยได้นะครับ อีกกลุ่มที่น่าสนใจในตอนนี้คือกลุ่มโรงพยาบาลนะครับ เรามาดูตัว ที่น่าสนใจเนี่ยกลุ่มโรงพยาบาลจริงสวยแทบทุกตัวนะครับ ตัวเนี้ยนะครับก็ break new high ขึ้นมานะครับ เป็น LPH นะครับ ราคาเดิมที่ 505 ตรงนี้เป็นแนวต้านที่ ค่อนข้างมีนัยยะนะครับ แต่ว่าเบรกขึ้นมาได้แล้วนะครับ แล้วก็ ตอนนี้กำลังย่อตัวนะครับ ย่อตัวตรงนี้ถ้าไม่หลุดเส้น EMA ตรงนี้นะครับ ประมาณสัก 5.2 เนี่ย ก็จะมองว่าจะ uptrend แล้วครับ แล้วก็ขึ้นไป test ข้างบน จริงๆมันเป็น uptrend แล้วฮะ แต่ว่า มันจะเริ่มไล่ราคาแล้วครับ หลังจากนี้นะครับ ถ้าไม่หลุด 5.2 นะครับ ก็จะสวยเนาะแต่ถ้าหลุด 5.2 นะครับ ก็จะพักตัวในกรอบก่อนอีกสักพักหนึ่งนะครับ ก็เล่นสไตล์เดิมของ LPH นะครับ ช้าๆ แต่ไปเรื่อยๆ โดยมีจุดแนวต้านอยู่ที่ 5.9 แล้วก็ 7 บาทนะครับสำหรับ LPH นะครับ ตัวหนึ่งนะครับ กลุ่มโรงพยาบาลเป็น WPH นะครับ ตัวนี้นะครับ ลงมาทดสอบแนวโน้มตามเส้น trend line นะครับ น่าสนใจนะครับสำหรับตัว WPH นะครับ volume แห้งลงนะครับ แล้วก็ลักษณะของการฟอร์มตัวนั้นค่อนข้างที่จะสวยงามนะครับ แนวต้านของ LPH มีอยู่ประมาณสักหลายจุดนะครับ ก็มี 246 นะครับ ถ้าเลย 246 ไปได้ก็เป็น 294 นะครับ เพราะ LPH เนี่ยนะราคาที่เขาเปิดมาเนี่ยอยู่ประมาณสัก3บาทถึง4บาทนะครับ ก็มีรูมในการขึ้นนะครับ ก็เป็นกลุ่มโรงพยาบาลหลาย ๆ ตัวนะครับ อย่าง IMH นะครับ จริงๆแล้ว IMH เนี่ยคิดว่าน่าจะราคาน่าจะไปได้ถึง 9 บาทนะครับ เพราะฉะนั้นเรามีรูมตรงนี้ในการขึ้นค่อนข้างไกลนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ LPH ต้อง break new high ตรงนี้ไปให้ได้ด้วยนะครับ ลักษณะของ IMH เนี่ยก็คล้ายๆกันนะครับ คือ volume แห้งแล้วนะครับ แต่เป็นนะครับ divergent นะครับ ก็ถึงไม่แนะนำเท่าไหร่นะครับ แล้วก็มี BCH นะครับ CHG อะไรพวกนี้นะครับได้หมดนะครับ BCH ก็อยู่ประมาณนี้แหละครับ ถึงจุดแนวรับแล้วนะครับ ที่ไม่เลือก LPH เพราะไอ้ BCH เพราะว่าบางทีไม่ค่อยถูกจริตนะครับ ผมก็เลยไม่ได้สนใจเท่าไหร่นะครับ แล้วแต่เพื่อนๆนะครับ แล้วก็ CHG อย่างเงี้ยครับ สวยงามนะครับอ้าวค้าง CHG ลักษณะกราฟคล้ายกันนะครับ อีกตัวหนึ่งก็เป็นวีบาร์นะครับเนี่ยครับ ถึงจุดแนวรับทั้งหมดแล้วล่ะครับวีบาเองก็เหมือนจะพักตัวพอแล้วเช่นกันนะครับ ก็ต้องมาลุ้นกันว่า จะไปได้ไหมสำหรับวันพรุ่งนี้หรือวันต่อๆไปนะครับ ถ้า volume ยังคงแห้งแบบนี้นะครับ ประมาณนี้ครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ